ที่บริเวณลานหน้าเสาธงที่ว่าการอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬ นายจุมพจน์วรรณฉัตรสิริผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬศาลอัยการทหารตำรวจผู้นำท้องถิ่นผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านข้าราชการและพสกนิกรทุกหมู่เหล่าพร้อมใจการสวมใส่เสื้อโทนสีม่วงเพื่อแสดงจุดยืนที่แน่วแน่ในการปกป้องและถวายกำลังใจแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อปวงชนชาวไทยโดยมีการร่วมกันร้องเพลงชาติณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองบึงกาฬเดินขบวนแสดงพลังความจงรักภักดีไปตามถนนสายต่างๆภายในเขตเทศบาลเมืองบึงกาฬรวมระยะทางกว่า2กิโลเมตรและร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีณบริเวณศาลาอเนกประสงค์ถนนข้าวเม่าริมโขงเขตเทศบาลเมืองบึงกาฬนายจุมพจน์วรรณฉัตรสิริผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬกล่าวว่ากรมสมเด็จพระเทพได้ทรงทุ่มเทอุทิศพระองค์ทรงตรากตรำพระวรกายปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการด้วยพระวิริยะอุตสาหะก่อเกิดประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชนเป็นอเนกอนันต์การจัดกิจกรรมของพวกเราชาวจังหวัดบึงกาฬในครั้งนี้เพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ในการปกป้องและถวายกำลังใจแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและขอถวายพระพรแด่พระองค์ขอให้ทรงพระเจริญมีพระชนมายุยิ่งยืนนานทรงเป็นมิ่งขวัญปกเกล้าปกกระหม่อมของปวงชนชาวไทยสืบไปชั่วกาลนานธินัทยา ณชาเตชสิทธิ์ สวท.บึงกาฬรายงาน
โอ้เจ้าฟ้าผู้ทรงธรรม ทรงดำเนินรอยตามพระบิดา จึงประทานโครงการมากมายเพราะพระทัยมีแต่ปวงประชา พระจริยาวัดงามตาและเรียบง่าย โอ้เจ้าฟ้าผู้เป็นเอก เอกภาษา วรรณกรรมดนตรีไทย เอกอัครราชปฐมภพ มรดกวัฒนธรรมไทย แก้วมณีสีม่วงในใจประสบนิกร สมเด็จพระ กนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีของประชาสุขใจที่ได้เกิดมาใต้ฟ้าพระบารมี โอ้เจ้าฟ้ามาจากกรี แผ่นดินนี้งดงามเพราะพระองค์ จะอุทิศชีวิตพร้อมในอุ่นอ้อมอกมั่นคงที่ได้ทรงโอบไว้ตลอดมา ทรงห่วงใยเรื่องอาหาร จึงประทานแนวทางหลายวิธี ให้บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองปลอดเคมีบ้านนี้ดีมีผลคนรักกัน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีของประชาสุขใจที่ได้เกิดมาใต้ฟ้าพระบารมี โอ้เจ้าฟ้ามาจากกรี แผ่นดินนี้งดงามเพราะพระองค์ จะอุทิศชีวิตพร้อมในอุ่นอ้อมอกมั่นคงที่ได้ทรงโอบไว้ตลอดมา จะอุทิศชีวิตพร้อมในอุ่นอ้อมอกมั่นคงขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ประชาเป็นสุข
จะอุทิศชีวิตพร้อมในอุ่นอ้อมอกมั่นคงที่ได้ทรงโอบไว้ตลอดมา จะอุทิศชีวิตพร้อมในอุ่นอ้อมอกมั่นคงขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง 8 อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา